ไม่เป็นไรครับขอบคุณครับ ใส่ถ้วย ใส่ถ้วยครับที่เอาอะไร ราดข้าวกับข้าวครับ
มากินนี่เหรอ ไม่ไหวแล้ว มากินนี่ด้วยเหรอ เอาอีกเหรอ
ไข่ดาว
นะครับ ทานตอนนี้ไม่ค่อยดี
สั่งได้เลยครับเป็นกล่องเป็นห่อไว้กันเลย ร้อนเลยจ้ะ
เอาใส่ด้วยเหรอ
น้องเอาอะไร ข้าวผัด ห่อไปเลย ตอนนี้ได้
เอาใส่ด้วยครับ
ได้เลยครับ อ๋อที่เจอกันแล้วครับ ใส่ขาวครับ
ใส่ด้วยครับ
ใส่ถ้วย
ไม่มีบาร์บีคิวหรอ บังอ่ะ ไม่ไหนวะ ไม่ต้องใส่ถุงอะไรครับ
ได้เลย ได้เลยจ้ะ
ใช่ไม่ใช่เลยไม่ข้าวผัดนะ
แวะกันเลย น้ำลาดหมดแล้ว แวะกันเลยจ้าร้อนๆเลยพี่ เดี๋ยวคนจะมาแล้วจ้าพี่รีบซื้อรีบกลับกันเร็ว เลยจ้าร้อนๆเลยจ้า จ้า